สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นำพระสมเด็จวัดสะตือมาให้ชมกันเป็นพุทธบูชานะครับ พระสมเด็จกรุวัดสะตือเป็นพระที่บรรจุในองค์พระพุทธไสยาสน์ และพระเจดีย์ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปีคาดการณ์ไว้พ.ศ. 2414 นะครับ ก่อนที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ จะมรณภาพ 1 ปี การสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์ในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อจะระลึกถึงโยมมารดาของท่านเองนะครับ โดยได้มาทำการก่อสร้างพระพุทธรูปนะครับ ก่ออิฐถือปูนปางพุทธไสยาสน์ ณ หมู่บ้านที่ถือกำเนิดที่วัดท่างามนะครับ ปัจจุบันคือวัดสะตือ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระที่นอนใหญ่นะครับ มีขนาดยาว 52 เมตร กว้าง 9 เมตร สูง 16 เมตร องค์พระโปร่ง ซึ่งใช้เป็นที่บรรจุพระไว้ภายในนะครับ พระสมเด็จกรุวัดสะตือถูกค้นพบเมื่อจอมพล ป.พิบูลสงครามนะครับ นายกรัฐมนตรีในช่วงนั้นนะฮะ ได้เดินทางมาปิดทองพระนอนวัดสะตือ ซึ่งเวลานั้นพระนอนอยู่สภาพทรุดโทรมมากนะครับ จึงบัญชาการให้กรมโยธาเทศบาลได้จัดการปฏิสังขรณ์พระนอนใหม่นะครับ เมื่อคาดการณ์ไว้ 2499 นะครับ จึงได้พบพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆ บรรจุอยู่มากมายเลยทีเดียว แต่ด้วยสมัยนั้นนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังยังไม่ได้เป็นที่นิยมโดยทั่วไปเยี่ยงในปัจจุบันนี้นะครับ จึงไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตมากมาย และไม่ได้มีผู้สนใจอย่างอยากได้พระสมเด็จที่ถูกพบดังกล่าวนะครับ พระสมเด็จที่ถูกค้นพบในขณะนั้นจึงได้มีการแจกจ่ายเฉพาะในกลุ่มนะครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบูรณะในขณะนั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีชื่อเสียงในสมัยนั้นเท่านั้นนะครับผม และต่อมาพระชุดนี้ก็ได้ตกทอดสู่ทายาทและนำมาเปิดเผยในเวลาต่อมานั่นเองนะฮะ พระกรุนี้ได้ถูกนำออกจากกรุเป็นจำนวนมากเมื่อผ่านมาไม่กี่ปีนี้เองราว พ.ศ. 2549 นะครับ จึงได้พบพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆบรรจุอยู่ ทั้งหมดนั้นคือการพ้องพิมพ์จำนวนกว่า 10 พิมพ์นะครับ ระหว่างวัดสะตือกับพระสามวัด ระฆัง บางขุนพรหม วัดเกต ที่สมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีสร้างพระเอาไว้นะครับ นับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงได้ว่า พระสมเด็จวัดสะตือนั้น ถือกำเนิดขึ้นจากการสร้างและทันยุคของสมเด็จโตอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อมีการบูรณะ องค์พระเจดีย์ที่อยู่ภายในวัดตั้งอยู่ทางตอนเหนือด้านเหนือนะครับของพระพุทธไสยาสน์ริมแม่น้ำป่าสัก และปีพ.ศ. 2552 เมื่อมีบูรณะองค์พระพุทธไสยาสน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีมากมายหลายพิมพ์ด้วยกัน ดังนี้นะฮะพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปกโพ พิมพ์ยอดขุนพล พิมพ์ไสยาสน์นะครับ พิมพ์วัดเกต 7 ชั้น พิมพ์เล็บมือ พิมพ์สามเหลี่ยมนั้นจำนวนพิมพ์ของพระที่เปิดกุจากวัดสะตือแห่งนี้นะครับ พระสมเด็จวัดสะตือนั้นถือกำเนิดเกิดขึ้นสร้างและทันยุคของสมเด็จพระเจ้าโต ดังองค์นี้เป็นต้นนะครับ อัปเดตพระเครื่องเมืองไทยหากดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆเป็นวิทยาทานต่อไปนะครับขอบคุณครับ